การดูดเสมหะ หรือ Suction Secretion วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อกำจัดเสมหะในหลอดลม สอง ทำทางเดินหายใจให้โล่งเพื่อให้หายใจได้สะดวกมากขึ้น สาม เพื่อป้องกันการเกิดปอดอักเสบหรือติดเชื้อ จากการสำลักเชื้อที่สะสมอยู่บริเวณทางเดินหายใจ สี่ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะพร่องออกซิเจนจากเสมหะที่อุดกั้นภายในทางเดินหายใจ ห้า เก็บเสมหะส่งตรวจห้องปฏิบัติการ
ข้อบ่งชี้ อาการของผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการดูดเสมหะ ถ้าพบอาการอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออาการร่วมกันดังต่อไปนี้
คนไข้มีเสมหะปริมาณมาก เสียงหายใจดังครืดคราด เหนื่อย หายใจลำบาก เสมหะเหนียวข้น ผิวหนังเล็บมือเล็บเท้า สีเขียวคล้ำ ไซยาโนซิส ชีพจรและอัตราการหายใจเพิ่มขึ้นนะครับ ฟังเสียงปอดได้ยินเสียงผิดปกติเช่น crepitation นะครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูดเสมหะ เครื่องดูดเสมหะ สำลีชุบแอลกอฮอล์ ถุงมือสะอาด Ambu bag Self inflating bag หูฟัง stethoscope ถุงใส่ขยะติดเชื้อ แอลกอฮอล์เจลสำหรับล้างมือ ขวดน้ำสะอาด ถุงมือปราศจากเชื้อ sterile glove สายยางดูดเสมหะ
ขั้นตอนก่อนดูดเสมหะ
จัดท่าผู้ป่วยให้นอนศีรษะสูง สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา
สวัสดีครับ ผมนายสุธีมาสกุล เป็นนักศึกษาพยาบาลจากมหาวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา วันนี้จะขออนุญาตคนไข้ดูดเสมหะนะครับ เพื่อทำให้หายใจโล่งสะดวกและลดการติดเชื้อในทางเดินหายใจนะครับ ไม่ทราบว่าคนไข้ชื่ออะไรครับ คุณ คุณลิซ่านะครับ คุณลิซ่าให้ความร่วมมือไหมครับ ให้ความร่วมมือนะครับโอเคครับคุณครับ
เปิดเครื่องดูดเสมหะและปรับความดันให้เหมาะสม ล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนด้วยแอลกอฮอล์เจล เช็ดโคนสายยางที่ต่อจากขวดรับเสมหะด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ระหว่างที่พยาบาลเตรียมของ ผู้ช่วยก็ใส่ถุงมือไว้รอ เปิดซองสายดูดเสมหะเฉพาะด้านโคนของสายดูดเสมหะ เพื่อให้ส่วนที่เหลือยังสเตอไรล์อยู่ในซอง ต่อสายดูดเสมหะเข้ากับสายยางที่ต่อจากขวดรับเสมหะ และวางซองไว้ในที่ที่เหมาะสม ใส่ถุงมือปราศจากเชื้อ หรือ Sterile Glove ผู้ช่วยใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์
จับตรงนี้แล้วก็ให้ไผ่ดึงตรงนี้
เช็ดรอบปลายท่อช่วยหายใจ
ใช่
แล้วพี่ก็เริ่มใส่ลงไป
แต่นับต้องนับเองนะ หนึ่งถึงสิบไผ่ก็หนึ่งและสองและสาม
จากนั้นใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์
น้องดีรู้ป่ะหนึ่ง
เช็ดแอมบูแบ็กด้านที่ใช้ต่อกับท่อช่วยหายใจ
เดี๋ยวผมแดง
แอมบู โอเค
ขั้นตอนการดูดเสมหะ พยาบาลใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับรอยต่อของโคนสายยางแล้วให้ผู้ช่วยดึงซองออก พร้อมกับใช้มือข้างที่ถนัดจับสายยางที่ออกจากซอง พยาบาลใส่สายยางในท่อช่วยหายใจอย่างนุ่มนวลไม่เกินความยาวของท่อช่วยหายใจ นาน สิบถึงสิบห้า วินาทีแล้วค่อยๆดึงออก สลับกับผู้ช่วยบีบแอมบูแบ็ก สามถึงห้า ครั้ง ทำเช่นนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบ หรือว่าจนกว่าเสมหะจะหมด ทำการใส่สายดูดเสมหะจนถึงบริเวณคารีนา และทำการดึงขึ้นเล็กน้อย ทำการดูด นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นสลับให้ผู้ช่วยบีบแอมบูแบ็ก นับ หนึ่ง และสอง และสาม
เอาถุงมาทิ้งเลย
ขออนุญาตคุณลิซ่าตรวจร่างกายนะครับ คุณลิซ่ามีเสมหะในปริมาณที่น้อยลง เสียงหายใจดังครืดคราดไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็เสียงผิดปกติ crepitation ก็ไม่มีแล้วครับผม ผิวหนังเล็บมือเล็บเท้า ไม่มีสีเขียวคล้ำไซยาโนซิสนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลิซ่า ขอบคุณครับ